นะฮะคลิปละเอียดทำให้แล้วฮะเพิ่งเอามาจากร้าน ร้านชงหรือว่าร้านทำคาสปาหรือเบาะหรือผมซักห้องคงเครื่องใหม่หมดเลยโหวิ่งดีมากครับช่วงล่างดีกำลังเครื่องแน่นมาก นะผมลองชูดู ขับดีมากเลยครับคันนี้ฮะ เสียงเปล่านะไม่ได้ใส่ไมค์ฮะพอดีว่า สงกรานต์ร้านไม่ปิดนะฮะเพิ่งเอามาจอดหน้าร้านแล้วก็แบบโอ้โหราคาถูกมากนะครับบอกได้เลยนะ เก้าหมื่นเก้าพัน ได้ไปปีศูนย์ห้า ขับดีฮะเกียร์ธรรมดา rare item แล้วนะครับ ตาเหยี่ยว dimension ตาเหยี่ยวนะครับ ผมขับดีเลยไม่ได้โม้ฮะ มีงบแสนหนึ่งมาเลย มาลองขับเลยฮะเดี๋ยวจะชอบคือแบบนิ่งแล้วก็ กระชากได้กระชากเลยขึ้นเร็วมากฮะจากแปดสิบไปร้อยสี่สิบนี้แบบ ได้ดังใจเลยฮะเหยียบปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเลยฮะคันนี้ อืม มาเอาไปฮะ กลัวแบบมองมองแล้วเดี๋ยวเวลารถไม่อยู่แล้วเสียดายว่าเออ อันนี้สงกรานต์ผมเปิดนะฮะขับโคตรดีอะคันนี้ฮะบอกเลยขับโคตรดีครับบอกเลยใช้คำนี้เลยฮะ ช่องแก้ว used car กดที่รูปโปรไฟล์นะฮะ มีช่องติดต่อด่วนอยู่นะฮะเปิดทุกวันนะสงกรานต์ฮะขับดีมากเลยบอกเลยนะครับวันนี้ลูกค้าเข้าทั้งร้านนะฮะเข้าทั้งวันเลยคันนี้สวยจริงพี่สวยจริงนะครับไม่มีชนหนักแล้วก็ขับดีจริงนะครับถ้าขับไม่ดีอย่างที่บอกนะมาจากไหนให้ค่าเสียเวลา ห้าพัน ครับมาได้เลยฮะกล้าท้าแบบนี้เลยนะครับ